สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้เสร็จภารกิจที่สำนักงาน สายงานแล้วนะคะ จะมุ่งหน้าไปเจอนัดค่ะ มีนัดอีกหนึ่งนัดก็คือ นัดพบที่ ที่ไหนนั้นไปรู้ไปลุ้นกันค่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวน้องสีจะบอก ถอยรถก่อนนะจ๊ะ โอเค ไปลุ้นกันค่ะว่าน้องสีจะพาไปไหนนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
ไปกันค่ะ เราออกจากปั๊มบางจากแล้วนะคะ เมื่อกี้เราหยุดพักทานข้าวนะจ๊ะ ไปกลับรถไปอำเภอบางเสาธง อุ๊ย เมื่อกี้ว่าจะไม่บอก บอกซะแล้ว
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนบางนาตราดอีกสองกิโลเมตร
ไปกันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันที่เป้าหมายเรานะคะ จุดหมายของเรานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังกลับรถนะคะ กลับรถที่อ่าเราจะไม่ไป เราจะยังไม่กลับนะคะ เราจะกลับรถไปที่อำเภอ อ่าบางเสาธงก่อน
เลี้ยวขวาหักศอก
ไปที่อำเภอบางเสาธงมุ่งหน้าไปทาง บางพลีเมืองใหม่ เราจะยังไม่ขึ้นทางด่วนกลับบ้าน
อีกหกร้อยเมตร เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังถนนหมายเลขสามสี่
ไปกันเลย เขาได้ออกเข้าไปข้างในหรือไปข้างในเนาะ ไปหาทางออกใช่ไหมใช่ วิ่งเส้นนี้ก่อนเนาะ
เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังถนนหมายเลขสามสี่
เบี่ยงขวาก่อน
แล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลขสามสี่ ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สามสี่ อีก สอง กิโลเมตร
วนมากลับรถที่ตลาดอ่าบางแก้วค่ะ อ่าถึงวิไลหัวเฉียวแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าวิไลหัวเฉียวค่ะ อีกหน่อยเราก็จะมุ่งหน้าไปที่อ่า อ่า เป้าหมายของเรานะคะ อันนี้ซอย ซอยวัดอะไรลืม <laughs> อ่าหัวเฉียวนะคะ อีกหน่อยอีกหน่อยไปถึงบ้านอ่าน้องสาสีเดี๋ยวจะ ให้พี่น้องดูนะคะ ทางเข้าบ้านบางพีเนาะ โอเคค่ะพี่น้องดูเป็นระยะระยะไปนะคะ อ่าถึงแล้วค่ะ โรงพยาบาลบางนาสองนะคะ บางพีเมืองใหม่ บ้านศศิภานะคะ แต่ไม่ไปค่ะจะผ่านบางพีนะคะ ไม่ได้เลี้ยวเข้าบ้านนะคะ จะไปอำเภอบางเสาธงค่ะเอ่อรถติดนะคะพี่น้อง จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอบางเสาธงค่ะ เพื่อที่จะไป อ่า แจ้งย้าย ทะเบียนบ้าน จากบางใหญ่มาเข้าบางเสาธงอีกนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลขสามสี่
ไป ไปเจอกันที่
อีกหกร้อยเมตรขับตรงไปตลอดและวิ่งลงถนนหมายเลขสามสี่
หน้าอำเภอค่ะนัดพบที่หน้าอำเภอค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง นัดพบที่หน้าอำเภอนะคะ ดูให้หน่อย ถ้าไม่นั่นก็ไม่ต้องเลี้ยวเออ
สี่นาที
ถึงแล้วค่ะอำเภอบางเสาธง นี่นะคะ ทางเข้านะคะ
อีกสองร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายหลังจาก ตำยำหนึ่งร้อยล้าน คุณต่อไปยังซอยนัมเบอร์วัน
อืม มุ่งหน้าเข้าสู่ สำนักงานที่ว่าการอำเภอนะคะ เราจะนัดพบกันที่หน้าอำเภอค่ะ
เลี้ยวซ้ายหลังจาก ตำยำหนึ่งร้อยล้าน คุณต่อไปยัง
ตำยำหนึ่งร้อยล้าน
ซอยนัมเบอร์วัน แล้วเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยนัมเบอร์วัน
นี่ไงที่ดิน เออ แล้วมันที่ดินกับอำเภอที่เดียวกันไหมจ๊ะ ฮะเอ็ม
ให้เลี้ยวซ้าย
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ซ้ายไปไหนวะเนี่ย ไปไหนเลย
ไปตามทางหลวงชนบท
ถึงหรือยัง
ไปอีกไปอีก
สมุทรปราการ สองศูนย์ศูนย์สาม
ไปอีกเหรอ
เอ้ยมันให้เลี้ยวเลี้ยวข้างหน้า
อีกสามร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยหมู่บ้านบางนาการ์เด้น
โอเค
อ๋อ
อ๋อนี่ อ๋อถึงแล้ว มาถึงเป้าหมายแล้วค่ะ อ่า ที่ว่าการอำเภอ บางเสาธงแล้วเราจะเลี้ยวไปตรงไหนนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นสนามบอลค่ะ สนามแล้วเราจะจอดที่ไหนคะพี่น้อง
มุ่งหน้าทางตะวันตก แล้วเลี้ยวซ้าย
จอดแถวนี้แหละเนาะ โอ้ยนน จอดใกล้ๆเขาเลยถึงแล้วค่ะพี่น้อง ถึงแล้วค่ะ ที่ว่าการอำเภอบางเสาธงนะคะ นี่ค่ะเรานัดพบกันที่ว่าการอำเภอบางเสาธงค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามาลุ้นกันค่ะว่า <laughs> น้องสีจะ จะมาเจอใครนะคะรออยู่นะคะใครจะมาหาน้องศศิก็มาเจอกันที่หน้าอำเภอบางเสาธงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวน้องศรีขออนุญาต ไปทำภารกิจก่อนนะคะมาลุ้นกันค่ะ พี่น้องน้องศรีขึ้นผิดตึก อันนี้คือองค์การบริหารส่วนตำบลก็คืออบตค่ะขึ้นผิดตึกค่ะ อำเภอก็คือตึกโน้นค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เข้ามาผิด ขึ้นผิดตึกนะคะ ล่ะเราไป ตึกขาวค่ะ ก็คืออำเภอนะคะ นี่คือความสามารถพิเศษนะคะของน้องซี ไปได้ค่ะไปได้ทุกที่นะคะ แล้วก็ผิดด้วยนะคะ นอกจากจะหลงทางแล้วมาหลง หลงสถานที่อีก มาลุ้นกันต่อไปค่ะ อันนี้คือ นี่คือศูนย์สำนักงานอำเภอนะนี่ค่ะ นัดพบที่หน้าอำเภอนะคะ อำเภอบางเสาธงค่ะ พี่น้อง สรุปว่าน้องศศิลำผิดค่ะ เขาบอกว่าให้ไปทำที่เทศบาลก็คืออยู่ในเคหะ เคหะบางพลี เคหะบางพลีเมืองใหม่ที่บ้านน้องศศิอยู่นะคะ ไม่ใช่มาทำที่ อำเภอบางเสาธงค่ะ เพราะเล่มนี้อยู่ที่โน่นค่ะ สรุปว่าคลิปนี้น้องสิ มาเที่ยวอำเภอบางเสาธงนะคะ นัดพบที่หน้าอำเภอสรุปว่าไม่เจอใครค่ะ ผิดหวังค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่ติดตามและชมและฟังนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่อีกคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ